อาจจะเป็นฤดูนะครับ ฤดูกาลแก้ปัญหาหน้ายางตายนึ่ง
ประเทศเราเนี่ยอยู่ในภูมิอากาศเขตร้อนมีสามฤดูนะครับฤดูฝนฤดูร้อนแล้วก็ฤดูหนาวคือมันมีเหตุผลอยู่ครับทำไมเราถึงต้องเลือกฤดูฝนในการแก้ปัญหายางหน้าตายเราจะต้องย้อนกลับไปดูหลักคิดในการแก้ปัญหายางหน้าตายให้สำเร็จก่อนหลักที่หนึ่งครับคือการแก้ยางหน้าตายเนี่ยเราต้องต้องแก้ในเรื่องของเซลล์ครับคราวนี้เซลล์ของต้นยางอ่ะที่มันให้น้ำยางเนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วนครับถ้าใครยังไม่เคยรู้เรื่องสรีระต้นยางกลับไปดูคลิปเดิมนะครับ
ครับ ครับ คลิปแรกเลย <laughs>
อ่าคลิปแรกครับมันจะมีชั้นของเซลล์เก่าแล้วก็ชั้นของเซลล์ใหม่สองชั้นเนี้ยเป็นชั้นที่ให้น้ำยางคราวนี้เนี่ยบางสวนเนี่ยอาจจะมีชั้นของเซลล์เก่าหนาแต่ชั้นของเซลล์ใหม่แทบไม่มีเลย
ครับ
ดังนั้นน้ำยางก็จะได้น้อยหรือบางสวนมีชั้นของเซลล์ใหม่เกิดขึ้นมาใหม่แต่เซลล์เก่ามันเสื่อมตายไปแล้วก็จะได้น้ำยางน้อยอีกแต่ถ้าชั้นของเซลล์เก่าและเซลล์ใหม่เนี่ยให้น้ำยางด้วยกันทั้งสองชั้นนะน้ำยางท่านก็จะไหลเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสมบูรณ์คราวนี้ในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของเซลล์เนี่ยฤดูกาลที่จะทำให้เซลล์ต้นยางเนี่ยเจริญเติบโตไวที่สุดครับหรือเพิ่มจำนวนขยายเซลล์ได้เร็วที่สุดเนี่ยคือฤดูฝน
อา ครับ
พอน้ำฝนสังเกตดูเหอะเวลาฝนตกลงมาครับต้นยางจะเป็นยังไงเอ่ยสดชื่นสดชื่นเพราะอะไรเพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยบางส่วนมันมีอยู่ในอากาศกับน้ำฝนครับที่มันตกลงมาไนโตรเจนทำให้อะไรฮะ
อืม ครับ เขาดึงลงมาใส่กับต้น แล้วให้มีความสดชื่นใบเขียวหนาขึ้น
ได้ อ่าฮะ
อ่านะครับตรงนี้
ต้นไม้ทุกชนิดจะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วในฤดูฝนดังนั้นเนี่ยปัญหาของยางหน้าตายก็คือว่าเซลล์เก่ามันเสื่อมเซลล์ใหม่มันไม่สร้างนะครับน้ำยางท่านเลยไม่ออกวิธีการแก้ก็จะทำยังไงฮะก็ต้องไปฟื้นฟูเซลล์เก่าให้มันทำงานก็ไปเร่งสร้างเซลล์ใหม่เนี่ยใครฟังรายการเรามาตลอดจะรู้ว่าเนี่ยนี่คือการแก้ปัญหายางหน้าตายของเรานะนะในเรื่องแก้ไปที่เรื่องของเซลล์เป็นหลักฤดูฝนจึงเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดในการที่จะเร่งกระบวนการสร้างเซลล์ใหม่ส่วนอันที่สองเนี่ยเหตุผลที่ต้องทำในฤดูฝนเพราะว่าในกระบวนการสร้างเซลล์เนี่ยหรือการสร้างน้ำยางเนี่ยในต้นยางเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้อะไรฮะธาตุอาหาร
<clears throat> ครับ ครับ
ถ้าทำในหน้าแล้งหรือหน้าหนาวเนี่ยไม่มีน้ำเนี่ยมันไม่ละลายธาตุอาหารนะครับต่อให้เราใส่ปุ๋ยไปมันละลายไหมล่ะมันก็ไม่มีฝนมาละลายต่อให้เราใส่ฮอร์โมนไปกระตุ้นการสร้างเซลล์มันละลายไหมล่ะ
อืม
มันก็ไม่ละลายนะถ้าเราอยากที่จะทำให้สำเร็จตามขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยมันจะต้องใช้ธาตุอาหารมาช่วยด้วยและก็ต้องใช้น้ำมาละลายด้วยอ่ามาละลายทั้งฮอร์โมนมาละลายทั้งปุ๋ยดังนั้นหน้าฝนมันจึงเหมาะที่สุดในการที่จะแก้ปัญหายางหน้าตาย
ครับ
คือเราอ่ะเคยทดลองในการแก้ช่วงฤดูแล้งมาแล้วซึ่งมันลำบากซะเหลือเกินจะต้องหาน้ำไปรด พี่นะว่าแก้ได้ไหมแก้ได้ แต่มันก็สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง เพราะบางทีเราน้ำไปลดเนี่ย มันลดได้แค่นิดเดียว และหลังจากนั้นฝนไม่ตกอีกเลยสองเดือน พอไปคุยดูไอ้ที่เราฝังปุ๋ยไว้ล่ะ
อา
คุยคุยดูปุ๋ยยังอยู่อีก
ยังเป็นเม็ดอยู่เลย <chuckles> ครับ
ยังเป็นเม็ดอยู่เลย ดังนั้นมันก็จึงไม่เหมาะครับ คือพอปีปีปีเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เราพยายามที่จะถ้าจะแก้ปัญหายางหน้าตายจริงๆ เราจะแนะนำเลยว่าให้แก้ให้จบภายในภายในฤดูฝนเลยนะ ฤดูอื่นไม่ต้องแก้ ดังนั้นหน้าฝนจึงเป็นฤดูกาลที่เหมาะที่สุด
<clears throat> เหมาะที่สุดครับ
ในการที่จะแก้ปัญหายางหน้าตาย ทางที่ดีแก้ตั้งแต่แก้ตั้งแต่ต้นฤดูเลย
ครับ
Okay.
เพราะอะไรรู้ไหมครับ คำว่าฤดูฝนเนี่ยมันมันก็จะเริ่มตั้งแต่พฤษภาถึงประมาณกันยานะ ถ้าถ้าเป็นทางอีสานเนาะ ถ้าท่านแก้ปลายฤดูนะ หลังจากนั้นฝนไม่ตกเนี่ยเป็นยังไงฮะ การขยายการสร้างเซลล์ใหม่ มันจะสู้ในฤดูฝนไม่ได้ ก็แบบที่ผมบอกในน้ำฝนมีอะไรครับ มีไนโตรเจนนะครับ มันก็ช่วยเร่งทำให้การสร้างเซลล์มันเร็วขึ้นอีก แต่ถ้าเกิดว่าท่านไปแก้ปลายฤดูฝนใส่ไปแล้วฝนตกใส่ทีสองทีหลังจากนั้นฝนเงียบเลย จะสู้ใส่ต้นฤดูฝนไม่ได้ เพราะอัตราการเร่งมันมีน้ำฝนอยู่ตลอดทั้งฤดูกาลไง
ครับ
มันก็สร้างเอาสร้างเอาสร้างเอาต้นใหญ่เอาใหญ่เอาใหญ่เอานะครับ อ่าใหญ่คราวนี้พอต้นใหญ่แข็งแรงดีแล้ว เป็นยังไงฮะ มันก็เหลือมาทำอ่าเหลือมาผลิตน้ำยางให้เราได้เต็มที่
อืม